ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจบนหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับใน TikTok นะครับไม่มียอดหัวใจไม่มียอดไลค์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KmSocial กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับสองช่องด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็ติ๊กฉันโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับให้เราเลื่อนลงมานิดหน่อยเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีหลากหลายบริการที่เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆสะดวกบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราจะเพิ่มยอดหัวใจนะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์ได้เลยประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันส่งตรงนี้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักสองร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนสองร้อยหัวใจนะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองนะครับเป็นอะไรที่ถูกสุดๆไปเลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทาง PromptPay TrueMoney Wallet Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่าถ้าเกิดว่ามีผู้คนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรเนาะก็ตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมใครที่หาไม่เจอก็สามารถมาหาในหน้านี้กันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆนะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ พอมาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับหรือแนบสลิปไปกับแอดมินก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรากดสองตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูอ่ายอดหัวใจของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้นะครับยอดหัวใจของเราก็มีแค่ สี่สิบสี่ คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นมาเป็นอ่าสองร้อยสี่สิบเจ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจากเดิมนะครับก็มีแค่ สี่สิบกว่าคนเองเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรวดเร็วมากเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำและแบบขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้ตาคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ